สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มามื้อนี้ยายจันหอมมาบ้านแม่ไก่พาแซ่บจักหน่อยก่อนพี่น้องเสียงสิได้ใส เสียงใสเสียงใส เสียงใสใสยายจันหอมกับมาเฮ็ดแนวกินจ้ะมื้อนี้หลานสิมาบ่ได้เห็นเราเป็นปีแล้วเรายากหลายแต่ว่าเรายากหยังบ่เห็นกันยายกับหลานอยู่ประเทศเดียวกันก็บ่เห็นกันพี่น้อง
สิได้ยินเสียงไมโครเวฟเด้อบัด
อัน
ทอดแล้ว <laughs> ใส่ไมโครเวฟ
บ่เป็นหยังข้ามมาหน่อยนึงยายจันหอมสิเฮ็ดหมูจุ่มมื้อเนี่ยชาบูมื้อนี้ชาบู มีหลายแนวพี่น้องเบิ่งแม่ไก่เราไปซื้อมาพอกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องกว่าสองถุงเพียปูอัดเพียปูอัดปูอัดปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกปลาหมึกก็สองถุงเราสิมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาถ่าลูกชายเรายายจันหอมก็มาแอมแปะพี่น้องมาแอมแปะคันว่าของพี่อยู่ไสแม่ยายหอมตูดกินจนส่งขาดพี่น้องเอ้ยดากบ่ขาดบ่เมียบ้านเด้ต้องให้ดากขาดก่อนจังสิเมียบ้านตูดกินจนส่งขาดล่ะคันแม่นบุญบ้านเฮาเนาะไปใส่20 บาทห่อจนถือบ่ไหว <laughs> อยู่กลับบ้านบ่ไหวพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอันยายจันหอมมานอนนั่นมานอนพี่แต่ว่ากันคอมเมนต์คันยายจันหอมบ่ทันได้ตอบยายจันหอมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องยายจันหอมมาเล่นนำหลานนี่ล่ะมาเล่นนำหลานยายจันหอมก็สินอนพี่จักมื้อใดคิดพ้อเมียบ้านก็จั่งสิไปเพียหมูมีแต่ตอนงามๆพี่น้องเอ้ยเพียมากินกับยายจันหอมเด้อมื้อนี้หนี FC มื้อนี้หนี FC <laughs> หนีก็บ่เป็นหยังยายจันหอมก็ไปอีกคือเก่า
อยากได้ผัวฝรั่ง
เสียงใสแน่แล้วได้ยินเสียงแม่ไก่บ่
อยากได้ผัว
ลูกแม่ยายหอมเสียงดีเด้พี่น้องคันเราได้เกินขึ้นนี่ปะโตเก่งกวางนี่สลบเป็นเหล้า <laughs>
ตาย
เก่งกวางนี่แตกบึ้มๆมาหาเราโลดคันเราได้เกินขึ้นมื้อใดเนี่ยแม่ยายหอมมันบ่เห็นหรอก
บ่มีวาสนาบ่ได้ยินแต่เสียง
เอ้ยบ่มีน่ะบ่ได้ยินแล้วมีแต่เก้งแต่กวางล่ะฟังเราอยู่เนี่ยเราร้องเราก็บ่อยากอายดอกเพราะว่ามีแต่เก้งฟังเรา <laughs> ม่วนเด้ สิล่ะมาได้ผัวฝรั่งก็เลยมาเงียบมาเหงา แต่สมัยตะกี้อยากได้ว่าซั่นเด้ เห็นฝรั่งย่างมานี่เอ้ยอยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเครื่องบิน
10
อยากมีอันจะกิน อยากจะกินนมปัง อยากใส่ทองเต็มตัว มาจะผัวฝรั่ง บ่ได้บ่ได้บ่ได้
หยุดนะ
อยากได้บ้านสักหลัง
ต้องหมูงามนะคอหมู
หมูงามงาม พี่น้องเอ้ย แต่ผัดเสียงดีดีแต่ผัดมีผัวฝรั่งเนี่ยแต่ผัดยายจันหอมโกอินเตอร์เนี่ย <laughs> บ่ธรรมดาเด้สิบอกให้ หยอกพี่น้องหยอกหยอก หยอกหยอกเด้อยายจันหอมบ่ได้เป็นนักร้องโอ้ยสิว่าให้หยัง
How do you say?
FC บอกว่าให้ยาย จันหอมเป็นนางเอก
How do you say?
ให้ยายจันหอมเป็นนางเอกตัว <laughs> ยามมื้อเช้าขึ้นลาซุมื้อละลาหมู่ ลาหมู่เพิ่นมาเฝ้าบ้านให้ มานั่งเฝ้าบ้านยายจันหอมนี่โอ้ยพากันมาหัวเตอหัวเตินหน้าแหล่หน้าเขียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายจันหอมตื่นขึ้นมาเลยแล้วว่าแต่ละคนนี่เขียวแห้งเมียบ้าน <laughs>
อยากมีผัว
มานั่งพากันนั่งเฝ้าบ้านยายจันหอมแม่พากันนั่งอยู่นอกซานคุยกันผู้จังหนึ่งหัวจน <laughs> หน้าแหล่หน้าเขียวไป ยายจันหอมก็ขอบคุณหลายๆ เพิ่นได้มานั่งอยู่นอกซานยายจันหอมคุยกันว่าซั่น ยายจันหอมหมู่เมียขึ้นโพโลเพเลตี 4:30แล้วว่าซั่น ยายจันหอมก็หนีจากหมู่ซะตั้งนี่ ไปเบิ่งอันไปอัน โอ้ยไปเอาบุญนำลุงศักดิ์พู้นแหล้ว ไปวัดพู้นแหล้ว
มันผักบุ้งพี่น้อง
ผักบุ้งงามงามเบิ่งแหน่พี่น้อง มากินนั่น ชาบูน้ำยายจันหอมเด้อหมูจุ่มน้ำยายจันหอมเด้อมื้อแลง
ผักบุ้ง ล่าง
มาพ้อหลานพอดี เรายากหลายหลานก็ได้เรายากงานเรา เทิงสอนลูกน้องพร้อม มื้อนี้เราปลีกตัวมาได้
ลูกเขยแม่โจ้
ลูกเขยแม่โจ้ <laughs>
มื้อนี้ลูกเขย
แม่โจ้เอ้ยแม่ลูกเขยเจ้าสิมาเด้อมื้อแลง จักหน่อยเราก็สิมาต้นลงเทิงเลิงมาละสูง เราสูงร้อยปานใดกะเตี้ย
185
185แหมป๊าดสูงกว่ายายแต่เบิ่งพี่น้อง แต่ยายนี่เคียงบ่าบ่เคียงขี้กะแลเราเท่ามื้อแลงบ่ได้เห็นหลานเป็น ห้วยเป็นปีแล้วเนาะตั้งแต่วันเกิดเราบ่เตี้ย
ไก่ก็เห็นอยู่เรามาเรื่อยอยู่แต่ว่าเจ้าบ่ค่อยได้เห็น
แม่บ่ได้เห็นเลาจักเที่ย โดนๆได้มาเห็นหลานเสียงดีขึ้นบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ยายจันหอมก็ได้ดีใจสะอุกสะอุยโดนๆได้เห็นหลานเทื่อหนึ่ง หลานก็ได้
มึงมาละหน่อย
มาลาน้อยๆหน่อยเอาปล่อยแปลงงามงามพี่น้อง
คิดฮอดมะละบ้านเสาก่อนเนาะงามหลาย
แม่นอยู่สาวก่อนน่ะโอ้ยเรามีหลายๆเราบ่อึดนะอยากแนวกินสาวก่อนน่ะ
เดี๋ยวว่าสิอั่น ขี่มอไซค์ไปเอามะละบ้านเสาก่อนนะยาย
เออ ห้วย รถอันนั้นแม่นนั่นเด้
จักรยาน
จักรยานออกกำลังกายแม่ยายหอมเด้ เบิ่งแหน่ปูอัดพี่น้องปูอัดปูอัดอัดอีหลีเด้อัดจนแข็งกีดี ใส่นี่บ่ฮะจั่งใด ถอดถุงมือก่อน สิแกะปูอัดจ้ะพี่น้อง
ล้างใส่นี่มันสะเด็ดน้ำ
เบิ่งแหน่ แนวกินก็มีคือเมืองไทยเฮาล่ะจ้าทุกคน ที่ล่ะอยู่นี่ก็กินแต่ของอัดแข็งล่ะพี่น้อง เออ หยังน้อที่แนวบ่อัดแข็งอะยายจันหอมได้กินน่ะบ่ใครมีนะ แม่นหยังน้อติ๊กตอกติ๊กตอกแนวบ่อัดแข็งอะน้อแอปเปิลอยู่หน้าบ้าน
แอปเปิลอัดบ่ได้
แอปเปิลอัดบ่ได้ แอปเปิลอยู่หน้าบ้านแม่ไก่นี่ล่ะ คุณแม่ปูอัดยายจันหอมมักมักเขาว่ายายจันหอมมัก หลานว่าซื้อปูอัดมายายได้ยายมักแล้วว่ะ ยายก็สิกินบักอย่างใหญ่แต่มื้อแลง กินปูอัด อ่ะมันก็แกะยากตัวละเนาะ แกะยากอันนี้ ยายจันหอมสิพาไปจับเก้ง ลาบเก้งเฮา จับเราบ่ได้มักง่ายเด้เราแดนดากแดงคิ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 งขึ้นเขาพู้น
อ้าวเช้ามาซุมื้อ
มาซุมื้อล่ะ จับอันแก๊สบลิงเนี่ย คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละนะจ๊ะพี่น้อง ยายจันหอมมาบอกมื้ออื่นคันหาเที่ยบ่ได้ไปอันเยี่ยมหมู่ตะดึกตะดื่นนั่นยายจันหอมมานอนบ้านแม่ไก่เด้อจ้า อันมื้อแลงก็สิ hangover มื้ออื่นก็สิ hangover จักหน่อยยายจันหอมสินำก้นเด้อจ้าเด้อ ยายจันหอมสิไปนำก้นให้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง กดแชร์กดไลค์ยายจันหอมแหน่เด้อมาฟังผีบ้าจักหน่อย บ่เป็นหยังแม่ไก่เราสิพาไปศรีธัญญาดอกแล้วว่ะ
ไปนำกัน
ผู้ใดเล่นอันนี้แปลศรีธัญญาสุกคนพี่น้องเอ้ยอย่าสว่าเด้อผู้ใดเล่นอันนี้บ่อัน คนดีแปลบ้าละไปงัวดีแปลโพ เออ
ไม่ต้องห่วงไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน ไปเถิดทั้งคู่โลดแล้ว โอเคจ้าพี่น้องบ๊ายบาย